สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับประกันของขวัญชวนคุยค่ะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะก็มีสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะจากเพจอะไรคะ
สวัสดีค่ะ จากเพจประกันสุขภาพ First Class by Bowie ค่ะ
ค่ะวันนี้นะเราจะมาชวนคุยกันเนาะคุณโบเนาะก็วันนี้เนี่ยขวัญจะชวนคุณโบมาคุยกันนิดนึงว่าถ้าหากว่าเราจะมีประกันเล่มแรกนะคุณโบเล่มแรกคุณโบคิดว่าควรจะเป็นประกันอะไรคะระหว่างแบบแนวประกันออมหรือว่าประกันสุขภาพดีอืม
ค่ะใช่ค่ะ อืมค่ะ อืมสำหรับโบนะถ้าเกิดโบแนะนำนะคะก็คือสุขภาพเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญกับเราเนอะตอนนี้ถ้าโบแนะนำก็คืออันดับหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือประกันสุขภาพนะคะทุกคนต้องมี
ค่ะ อืม อืม
เพราะอะไรคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
บ้านเมืองเราเนี่ยน่ากลัวมากเพราะว่าสุขภาพคือมีโรคอะไรสารพัดไปหมด่แล้วก็
อืม ใช โรคใหม่ๆมาเยอะแยะมากคุณโบ
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลดีๆที่ให้การรักษาดีๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ค่อนค่าห้องหรือค่ารักษาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
อืม อ๋อมันก็มีค่าใช้จ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดป่วยขึ้นมาทีเนี่ยค่ารักษาเนี่ย
ก็จะเยอะ
เข้าไปเนี่ยต้องมีหลักพันหลักหมื่นแน่นอน
ใช่ใช่
ค่ะ
เรายิ่งบางโรคนะถึงแม้ว่าไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงแต่ก็มีโอกาสที่จะกระโดดไปถึงหลักแสนได้ใช่ไหมคุณโบ
อืม ถูกต้องใช่เลยค่ะ
ฉะนั้นประกันสุขภาพก็คือสำคัญมากๆเนอะในปัจจุบัน
ค่อนข้างสำคัญกับเราเลยเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าด้วยโรคของเราเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม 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 ใช่ใช่
ใช่
เอ๊ะคุณโบแล้วถ้าสมมุตินะบางคนอ่ะเขารู้สึกว่าเขากังวลหรือเขาชอบเก็บเงินมากกว่าอย่างเงี้ยมันผิดถูกอะไรยังไงไหมอะถ้าแบบชอบออมเงินไม่ชอบสุขภาพอย่างเงี้ย
อ๋อได้เหมือนกันค่ะอย่างนั้นก็ไม่ผิดเหมือนกันคือตอนนี้ก็คือของเราก็จะมีเป็นตัว
คุณโบเห็นว่ายังไงบ้าง เป็นหลักเนอะอืม
My Double Plus เป็นหลักใช่อันนั้นก็คือถ้าใครเป็นคนชอบออมนะคะก็คือจะมีตัวออมทรัพย์
ใช่ ค่ะ อืม
คนชอบออมนี่คือเดี๋ยว
คนชอบเก็บเงินอะเนอะอืม
ถูกต้องคนชอบเก็บเงินก็ได้เหมือนกันตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยจะเห็นทุกคนจะเห็นไหมคะว่าตอนนี้มีแอปแปลกๆเข้ามา
ใช่ไหม อ่า ใช่คุณมันเป็นแบบ
ถูกไหม
แอปแบบพอกดลิงก์ปุ๊บก็ดูดเงินเคยเห็นล่าสุดที่แบบจังหวัดตรังเนอะที่โดนไป10กว่าล้านน่ะเออซึ่งจริงๆถ้ามีเงิน
ถูกต้อง อืม ใช่ มีแอปดูดเงินเข้ามา ถามว่าเงินนั้นเขาอยู่ไหนเงินเขาอยู่ในธนาคารด้วยซ้ำอยู่ในที่ที่ทุกคนที่ปลอดภัยที่สุดก็ยังโดนดูดไปได้
เยอะ อืม ใช่ ใช่ใช่ เออฉะนั้นจริงๆมันก็มีโอกาสเนอะบางคนแบบว่าอยากเก็บเงินชอบเก็บเงิน
ถูกไหมคะ ถูก ถูก
อาจจะแบ่งบางส่วนเนอะคุณโบเนาะไว้ในธนาคารส่วนหนึ่งแล้วก็ไว้ในประกันออมทรัพย์ส่วนหนึ่งก็ได้ก็ดีเหมือนกัน
ถูกต้องเขียนว่ากระจายความเสี่ยงเนาะเพราะว่าตอนนี้น่ะน่ากลัวมากแค่สายชาร์จอันเดียวก็ดูดเงินออกไปได้หมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ อืม ใช่โอ้ยมันน่ากลัวมากเลยทุกวันนี้เนาะ
ใช
ฉะนั้น่ไม่ว่าจะเล่มไหนอ่ะก็สำคัญที่สุดแหละเนาะเพราะแต่ละคนอาจจะ
สำคัญหมดค่ะสำคัญทั้งหมด
อินประกันสุขภาพอย่างขวัญกับคุณโบอ่ะอินสุขภาพมากเลยท่านใช
ต้องขึ้นเลขสามแล้วเนาะมัน่ก็จะแบบว่าน่ากลัวนิดนึง
อาจจะมีโรคอะไรใดๆออกมาจากอยู่ข้างในเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม บางทีโผล่ขึ้นมาทีคือเป็นเยอะแล้วเนาะแบบนี้ค่ารักษาก็ต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แล้วคุณจะเอาเงินที่คุณเก็บอะ
ใช่ไหม
ที่มีอยู่ทั้งชีวิตเอามาตรงนี้หมดมันก็ไม่ได้
อืมมาจ่ายตรงนี้รู้สึกเสียดายจังเลยใช่ไหม
ถูก ให้ประกันช่วยดูแลดีกว่า
ใช่ก็คือโยนภาระอะ
ถูกต้อง
โยนความเสี่ยงไปให้เขาโดยแค่
ถูก
เงินหลักแค่แบบไม่กี่หมื่นอะ
หลักหมื่นหมื่นต้นแบบ
เนาะ ใช่ไหม
ต้นต้นเองอะไม่ถึง 50,000เลยบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแต่ว่า ใช่ แต่แบบว่าได้ความคุ้มครองแบบ8 ล้านแล้วถ้าเป็นโรคร้ายแรงได้เท่าไหร่นะคุณโบ
ถูกต้อง ได้ double ไปอีกเป็น16 ล้านเลยค่ะ
เออเห็นไหมไม่ธรรมดานะจุดนี้นะคะ
อืม โรคร้ายนะคะก็คือ
เออ
การรักษาเพิ่มขึ้นทันทีเลย
ใช่ใช่ก็แนะนำแล้วกันเนอะถ้าหากว่าใครสนใจเนอะในเรื่องของประกันสุขภาพก็ดีหรือออมเงินหรือว่าอยากจะลดหย่อนภาษีใช่ไหมคุณโบ
ค่ะ ดีทั้งหมดเลยถูกต้อง
ทักหาคุณโบนะประกัน First Class นะคะ
ค่ะ
by อะไรนะคะ
ประกัน by Bowie ค่ะ
อ่า by Bowie ค่ะก็วันนี้ขวัญกับคุณโบก็ต้องขอตัวกันไปก่อนแต่ถ้า
ค่ะ
วันไหนเรามีแบบว่าข้อมูลดีๆหรืออยากจะมีอะไรมาอัปเดตอ่า
หรือมีเคล็ดลับดีๆมีอะไร มาจะมา
ใช่เลย
บอกทุกคนอีกนะคะ
อ่ะโอเคได้ค่ะงั้นขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ